ไปติดตามกันที่เรื่องราวของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
ครับผมซึ่งรองนายกรัฐมนตรีนะครับก็ได้มีการเตรียมนะครับที่จะลงพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้พร้อมด้วยผู้บัญชาการทหารบกนะครับในวันพรุ่งนี้ ขณะที่คณะรัฐมนตรีก็ได้มีการอนุมัติขยายพรกฉุกเฉินออกไปอีก 3 เดือนครับ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบตามที่สภาความมั่นคงแห่งชาติเสนอให้ขยายเวลาการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ จากเดิมซึ่งจะครบกำหนดในวันที่ 19 มีนาคมที่จะถึงนี้ออกไปอีก 3 เดือน เริ่มตั้งแต่วันที่ 20 มีนาคมจนถึงวันที่ 19 มิถุนายน ปี 2555 ในพื้นที่จังหวัดยะลา นราธิวาส และปัตตานี ยกเว้นที่อำเภอแม่ลาน เนื่องจากได้มีการทำแบบสำรวจความคิดเห็นของประชาชนในพื้นที่ ซึ่งพบว่าประชาชนส่วนใหญ่ถึง70%เห็นว่ายังให้คงประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินภายในพื้นที่ไว้ก่อน ซึ่งการขยายระยะเวลาในครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่ 27 โดยคณะรัฐมนตรีมอบหมายให้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในหรือกอรมน ติดตามและประเมินผลการประกาศใช้พรกในสถานการณ์ฉุกเฉินต่อไป ด้านพลเอกยุทธศักดิ์ ศศิประภารองนายกรัฐมนตรีเตรียมลงพื้นที่จังหวัดนราธิวาสพร้อมด้วยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการกองทัพบกในวันพรุ่งนี้ เพื่อรับทราบสถานการณ์ล่าสุดรวมถึงมอบนโยบายให้กับสอบต.ผู้ว่าราชการจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์ โดยจะเข้าไปในพื้นที่สีแดงซึ่งเป็นเป้าหมายเรื่องยาเสพติดด้วย ส่วนข้อเสนอการยกระดับพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นเขตปกครองพิเศษหรือรัฐปัตตานีนั้นขณะนี้ยังไม่ทราบรายละเอียด